ฝากถึงไอ้คนที่มันชอบว่าผมนะครับเวลาที่ผมตอบขอบคุณแล้วยังไม่รับยังไม่ซื้อ แล้วแม่งก็มีเหตุผลมีเอฟเฟกต์ตามมาอย่างเช่น อ่ามึงดูพระไม่เป็นมึงก็ไม่ต้องซื้อ มึงประกาศแล้วมึงซื้อไม่จริงมึงไปทำอย่างอื่นเถอะ ผมถามจริงๆเถอะครับ มึงไม่เคยไปเดินตลาดเหรอวะ ผู้ขายกับผู้ซื้อทำไมถามว่าไม่เคยไปเดินตลาด ผมเป็นผู้ซื้อ คนส่งมาคือผู้ขาย คุณเคยไปเดินตลาดกันแน่นอนครับสมมุติว่าผมไปเดินตลาดตอนเช้า ไปเดินผ่านแผงผักแผงหนึ่ง ตลาดสดเต็มเลยนะ แม่ค้าถามผมคุณมาซื้ออะไร ผมตอบว่าผมมาซื้อผักบุ้งเดี๋ยวซื้อไปแกงผักบุ้ง แม่ค้าร้านแรก บอกเชิญเลยค่ะผักบุ้งที่ร้านมี สวยๆคัดเอาเลย ผมตอบ ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินดูก่อนครับ อยากจะถามไอ้คนนั้นว่ามึงเคยได้ยินแม่ค้าขายผักบุ้งด่าตามตูดมึงไหม ว่าเฮ้ย มึงเลือกผักบุ้งไม่เป็นมึงไม่ต้องมาเดินตลาด เคยมีไหมวะ ตรรกะง่ายๆเลย คนซื้อเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อ คุณเสนอแล้วคนซื้อเขาจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยมันเรื่องของเขา ไม่มีแม่ค้าคนไหนหรอกที่ด่าตามตูดมา ว่าเฮ้ยมึงเลือกผักบุ้งไม่เป็นมึงก็ไปเดินที่อื่น มีเหรอวะไม่มีตรรกะง่ายๆเลย อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกไม่ว่าจะเพจรับซื้ออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเลยซื้อพระซื้อของเก่าซื้ออะไรก็แล้วแต่ เพจอื่นนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ตอบกลับหรอกครับ เขานิ่งเงียบ คุณส่งไปแล้วเขาอ่านปุ๊บเขาไม่สนใจไม่อยากซื้อเขาจะนิ่งเลยเพราะเขาเบื่อไอ้คนพวกนี้ไอ้คนที่พวกชอบมา คอมเมนต์ตามตูดเนี่ยว่าเฮ้ยมึงซื้อไม่จริงมึงไม่ต้องซื้อมึงประกาศรับซื้อแล้วมึงไม่ซื้อมึงไปทำอย่างอื่นเขาเบื่อไอ้พวกนี้ แต่เหตุผล ที่ผมเนี่ยยังตอบกลับ ทุกข้อความทุกคนที่ส่งรูปมาหาผม ผมจะตอบว่าขอบคุณครับซึ่งอันนี้ผมก๊อปข้อความไว้นะตอบแบบนี้เนี่ยขอบคุณครับเนี่ยแบบนี้เลยที่ส่งให้หน้าจอเนี่ย ที่ผมตอบแบบนี้เพราะ คนส่วนใหญ่ พอผมตอบแบบนี้แล้วเขาก็จะตอบกลับมาหาผมขอบคุณครับ มีอย่างอื่นเดี๋ยวผมส่งไปให้ดูใหม่ได้ไหมครับผมก็จะตอบได้ครับหรือไม่ก็ส่งสติ๊กเกอร์ไปครับผม แล้วก็มีหลายๆคนเลยนะครับตั้งแต่ทำเพจมาเนี่ยหลายปีแล้วผมทำเพจมา เขาตอบกลับมาดีมากเลย ขอบคุณครับคุณทิที่คุณยังอ่านและคุณยังตอบให้ผมผมส่งไปหลายเพจแล้วไม่มีใครตอบผมเลยจะรับไม่รับก็ไม่พูดปล่อยให้ผมรออยู่ได้ ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้ผมตอบขอบคุณ แต่ไอ้พวกที่มันชอบคอมเมนต์ตามตูดมาเนี่ยเฮ้ยมึงดูพระไม่เป็นเฮ้ยมึงซื้อไม่จริง ไอ้พวกนี้มันผมไม่รู้ว่าจะตอบกับมันยังไงดีนะ แม่งมึงไม่เข้าใจตรรกะวิธีการขายอ่ะ มึงเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ร้านแรกเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวเขาถามคุณมากินก๋วยเตี๋ยวเหรอครับมากินก๋วยเตี๋ยวเชิญนั่งเชิญนั่งแต่เราไม่นั่งเราจะไปกินร้านโน้น มันก็สิทธิ์ของคนซื้อปะล่ะ จะซื้อก๋วยเตี๋ยวร้านไหนก็ได้ แล้วมีแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวคนไหนด่าตามตูดมาไหมวะ ด่ามาว่าเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวร้านกูโคตรอร่อยเลย มึงเลือกก๋วยเตี๋ยวไม่เป็นมึงไปเดินที่อื่นไปมึงไปแดกอย่างอื่นแทนไปมีเหรอวะ ไม่มีหรอกประเทศไทย นี่ตรรกะง่ายๆนะครับ ฝากถึงด้วยนะครับ สำหรับไอ้ใครที่มันชอบคอมเมนต์ตามตูดมาแบบนี้นะครับอย่าทำเลยครับ ส่วนเรื่องพระทำไมไม่ซื้อผมทำไว้อีกคลิปหนึ่งลองไปดูครับ ขอบคุณมากครับสำหรับท่านที่เชื่อกันอยู่ก็ส่งมาได้นะครับผมดูชอบผมซื้อเหมือนเดิมครับขอให้พระท่านเป็นพระแท้แล้วก็เป็นพระที่เล่นกันนะครับผมผมซื้อแน่นอนถามซื้อแน่นอนส่วนท่านจะขายไม่ขายอีกเรื่องหนึ่งราคาไม่โดนใจไม่ขายก็ไม่ว่ากันครับขอบคุณมากครับ